อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์อีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ ก้อนดิน หินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง สามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั่นคือทราย ประโยชน์มากมาย ควรรู้เอ่ย จากคำคล้องจองเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วย ดิน หิน ทราย นั่นเองค่ะ และวันนี้เด็กๆจะได้รู้จักลักษณะของดิน หิน ทราย ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรกันนะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดิน หิน ทราย เดี๋ยวเด็กๆดูภาพและก็อ่านตามคุณครูเลยนะคะ ดิน หิน ทราย เด็กๆอ่านดังๆเลยนะคะ ดิน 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 หิน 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 ต่อไปค่ะ ทราย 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 ดิน หิน ทราย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะเด็กๆ ภาพแรกก็คือ ดิน จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ ดินร่วนนิยมไปปลูกต้นไม้ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เด็กๆรู้จักสิ่งนี้ไหมคะ เรียกว่า หินหรือก้อนหิน หินจะมีลักษณะเป็นก้อน แข็ง มีน้ำหนัก มีรูปร่างสีที่แตกต่างกันออกไป เด็กๆลองสังเกตรอบๆบ้านดูนะคะว่าหินมีลักษณะอย่างไรบ้าง และสุดท้ายนะคะก็คือทรายนั่นเองทรายจะมีลักษณะที่หยาบ มีสีขาว หรือสีน้ำตาลอ่อน อุ้มน้ำได้เล็กน้อย เด็กๆเคยเล่นทรายที่ไหนบ้างคะ ที่ทะเลใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักดินหินทรายไปแล้ว ทั้งสามมีรูปร่างลักษณะ ผิวสัมผัสที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันดูนะคะเด็กๆ เริ่มจากภาพแรกเลยนะคะเด็กๆเป็นภาพอะไรคะ ภาพดินใช่ไหมคะ ดินจะมีลักษณะที่ละเอียด มีความชื้น แบบนี้เราเรียกว่าดินร่วนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะเด็กๆ ทรายใช่ไหมคะทรายจะมีลักษณะแห้ง มีทั้งทรายหยาบและก็ทรายละเอียด ทรายละเอียดนี้จะมีความละเอียดยิ่งกว่าดินอีกนะคะเด็กๆและสุดท้ายนะคะก็คือ หินนั่นเองค่ะ จะมีลักษณะเป็นก้อนและก็แข็งด้วยนะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็ได้รู้ดินหินทรายว่ามีลักษณะและความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนั้น เด็กๆก็สามารถสังเกตแล้วก็สัมผัสได้ด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ วัสสลาม